ความรักระหว่างเจ้าชายฟิลิปกับเจ้าหญิงอลิซาเบธเริ่มขึ้นในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า เมื่อครอบครัวของกษัตริย์จอร์จที่หก เดินทางเข้าเยี่ยมโรงเรียนนายร้อยทหารเรือดาร์ตมัธ เจ้าหญิงอลิซาเบธในเวลานั้นพระชนมายุ สิบสาม พรรษา ส่วนเจ้าชายฟิลิปพระชนมายุ สิบแปด พรรษา ทรงพระสิริโฉม ดวงตาสีฟ้า ผมสีบรอนซ์ สูงสง่า สมชายชาติทหาร สร้างความประทับใจแรก ด้วยการทำหน้าที่เป็นผู้นำเสด็จเจ้าหญิงอลิซาเบธ และเจ้าหญิงมาร์กาเร็ต ทอดพระเนตรทั่วบริเวณของวิทยาลัย เจ้าชายฟิลิปเชิญเสด็จเจ้าหญิงทั้งสองพระองค์ ออกไปยืดเส้นยืดสายด้วยการตีเทนนิส เจ้าหญิงทรงแอบมองเจ้าชายหลายครั้ง ดูซิว่าเขากระโดดได้สูงแค่ไหน เจ้าหญิงกล่าวอย่างตื่นเต้น ทรงประทับใจพระอุปนิสัยเปิดเผย และความเป็นหนุ่มนักกีฬาของเจ้าชายฟิลิป ตลอดช่วงสัปดาห์ เจ้าชายฟิลิปยังมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมรับประทานอาหาร กับกษัตริย์จอร์จที่หก พระราชินีอลิซาเบธควีนมัม และเจ้าหญิงทั้งสอง บนเรือพระที่นั่งวิกตอเรียแอนด์อัลเบิร์ต พี่เลี้ยงของเจ้าหญิงกล่าวว่า เจ้าหญิงทรงมีพระพักตร์แดงระเรื่อ ขณะพูดคุยและหัวเราะกับเจ้าชายฟิลิป พระองค์ทรงสนพระทัยในตัวเจ้าชายอย่างเห็นได้ชัด ทรงตรัสถามว่าเจ้าชายชอบเสวยอะไร และทรงพระสวนกับมุกตลกของเจ้าชายอยู่เสมอ ตั้งแต่นั้นมาเจ้าหญิงอลิซาเบธก็ไม่เคยมองใครอีก ทรงตกหลุมรักเจ้าชายฟิลิปตั้งแต่แรกพบ ขณะที่เจ้าชายฟิลิปในเวลานั้น ไม่ได้ให้ความสนพระทัยเจ้าหญิงอลิซาเบธเป็นพิเศษ ในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เจ้าชายฟิลิปสำเร็จการศึกษาด้วยผลการเรียนเป็นอันดับหนึ่งของรุ่น จากนั้นได้เข้าประจำการในกองทัพเรืออังกฤษ โดยร่วมออกปฏิบัติการทางการทหารครั้งแรกในมหาสมุทรอินเดีย จากนั้นทรงย้ายไปประจำการในเรือรบหลวงแวเรียน สังกัดกองเรือเมดิเตอร์เรเนียน ในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้เข้าร่วมรบในสมรภูมิแหลมมาทพัน ทางตอนใต้ของกรีซ และในปีต่อมาได้เลื่อนตำแหน่งเป็นรองผู้บังคับการเรือรบที่มีอายุน้อยที่สุดคนหนึ่งแห่งราชนาวีอังกฤษ โดยประจำการในเรือรบหลวงพิฆาตวอลเลส และผู้ที่มีบทบาทผลักดันให้เจ้าชายฟิลิปเข้าประจำการในราชนาวีอังกฤษ คือพระปิตุลาของพระองค์ หลุยส์เมาท์แบตเทน เอิร์ลเมาท์แบตเทนแห่งพม่า ในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง กษัตริย์จอร์จที่หก พระบิดาของเจ้าหญิงอลิซาเบธ เชิญเจ้าชายฟิลิปมาร่วมฉลองวันคริสต์มาสที่พระราชวังวินเซอร์ เจ้าชายฟิลิปเสด็จในฐานะพระประยุรญาติ และถือเป็นพระญาติลำดับสองของกษัตริย์ เจ้าชายฟิลิปเขียนจดหมายถึงเจ้าหญิงอลิซาเบธ หลังกลับไปประจำการในราชนาวี กล่าวขอบคุณที่ต้อนรับพระองค์ให้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวที่น่ารัก มันมีค่าเหลือเกิน ที่ได้เห็นความรักระหว่างครอบครัว และได้รู้ว่าพระองค์สามารถร่วมแบ่งปันความรู้สึกดีๆเหล่านี้ได้ ในระหว่างที่เจ้าชายฟิลิปทรงประจำการในกองทัพเรือ พระองค์และเจ้าหญิงอลิซาเบธ มีพระหัตถเลขาถึงกันอย่างสม่ำเสมอ ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสอง คืบหน้าไปจนถึงขั้นที่เจ้าชายฟิลิปทรงได้รับเชิญให้เสด็จประทับร่วมกับพระบรมวงศานุวงศ์ในอีกหลายโอกาส เจ้าชายฟิลิปมีบุคลิกเย็นชา พระอุปนิสัยรับสั่งตรงไปตรงมา ไม่เกรงใจใคร จนบางครั้งดูกร้าวร้าว ไม่สุภาพ ทำให้มีข้าราชสำนักบางคนแสดงความไม่พอใจ เห็นว่าเจ้าชายฟิลิปไม่เหมาะกับราชสำนัก แต่เจ้าหญิงอลิซาเบธไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนพระทัยพระองค์ได้ และผู้มีส่วนสำคัญในการสนับสนุนความรักของทั้งสองพระองค์ คือ Lord Mountbatten พระปิตุลาของเจ้าชายฟิลิป ที่ทรงรักเจ้าชายเสมือนลูกแท้ๆ ที่ผ่านมามีข่าวลือว่าเจ้าหญิงอลิซาเบธตกหลุมรักและคบหาดูใจอยู่กับฟิลิปเมาท์แบตเทน เจ้าชายแห่งกรีซและเดนมาร์ก ซึ่งลี้ภัยการปฏิวัติมาใช้ชีวิตในประเทศอังกฤษ ความรักที่หนุ่มสาวพยายามปกปิด ไม่สามารถรอดพ้นสายตาช่างภาพไปได้ ในเดือนตุลาคมคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ภาพของเจ้าหญิงอลิซาเบธสบตากับเจ้าชายฟิลิป ในงานสมรสของเลดี้แพทริเซียเมาท์แบตเทน ลูกสาวคนโตของลอร์ดหลุยส์เมาท์แบตเทน กลายเป็นภาพดังยิ่งกว่าข่าวการสมรสของบ่าวสาว ภาพดังกล่าวยิ่งทำให้ข่าวลือเรื่องรักของเจ้าหญิงรัชทายาทได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนมากขึ้น หลังสงครามโลกครั้งที่สองสงบลงสองปี เจ้าชายฟิลิปทรงได้รับพระราชานุญาตจากกษัตริย์จอร์จที่หก ให้อภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงอลิซาเบธ ภายใต้เงื่อนไขว่าต้องให้เจ้าหญิงอลิซาเบธมีพระชนมายุครบ ยี่สิบเอ็ด พรรษาเต็ม ในเดือนเมษายนคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ระหว่างนั้นเจ้าชายฟิลิปต้องสละฐานันดรศักดิ์ทั้งหมดที่เกี่ยวโยงกับราชวงศ์กรีซและเดนมาร์ก พร้อมทั้งเปลี่ยนสัญชาติเป็นพลเมืองอังกฤษ เจ้าชายฟิลิปได้รับสถาปนาเป็นดยุคแห่งอดินบะระ เออร์แห่งเมริออเนต และบารอนกรีนวิช โดยใช้นามสกุลฝั่งพระมารดาว่าเมาท์แบตเทน ในเดือนกรกฎาคม คริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ราชสำนักอังกฤษประกาศการมั่นหมายระหว่างเจ้าหญิงอลิซาเบธ พระธิดาองค์โตของกษัตริย์จอร์จที่หก กับเรือเอกฟิลิปเมาท์แบตเทน พิธีอภิเษกสมรสถูกกำหนดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน การประกาศข่าวดีเรื่องการอภิเษกสมรส ทำให้ราชวงศ์กังวลว่างานอภิเษกสมรสของเจ้าหญิงผู้เป็นรัชทายาทควรจัดอย่างไร ในขณะที่บรรยากาศในประเทศยังไม่พ้นจากม่านหมอกแห่งสงคราม ภายใต้ภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอย ประชาชนยังขาดแคลนสิ่งอุปโภคบริโภค ในที่สุดรัฐบาลอังกฤษก็เห็นว่างานอภิเษกสมรสของเจ้าหญิงรัชทายาทควรจัดอย่างสมพระเกียรติ บนถนนที่เสียหายจากสงครามจะประดับประดาไปด้วยแสงสี โดยเรียกมันว่าสีสันบนเส้นทางที่ยากลำบากที่เราต้องเดินทาง เพื่อให้งานอภิเษกสมรสเป็นเหมือนงานปลุกใจ ปลอบขวัญ และให้กำลังใจประชาชนชาวอังกฤษที่อยู่ในความหดหู่ หม่นหมองหลังสงคราม ในเวลานั้นหากประชาชนชาวอังกฤษต้องการหาซื้อเสื้อผ้าเพื่อมาตัดชุดใหม่ จะต้องใช้ระบบปันส่วนคูปอง ชุดแต่งงานของเจ้าหญิงต้องใช้ผ้าจำนวนมาก ไม่นับเพื่อนเจ้าสาวที่ต้องตัดชุดใหม่เพื่อให้เข้าธีมกัน บรรดาสตรีจากทั่วประเทศต่างก็ร่วมใจกันบริจาคคูปองปันส่วนผ้า เพื่อสมทบกับงานอภิเษกสมรสของเจ้าหญิง แต่รัฐบาลอังกฤษเห็นว่าคูปองปันส่วนควรได้รับการยกเว้นเป็นกรณีพิเศษ เจ้าหญิงอลิซาเบธทรงเลือกเพื่อนเจ้าสาวจำนวน แปด คน และมอบหมายให้เซอร์นอร์แมนบิชอปฮาร์ตเนลเป็นผู้ออกแบบชุดของพระองค์ รวมถึงชุดของเพื่อนเจ้าสาว เจ้าชายฟิลิป มอบตลับเงินประดับด้วยมงกุฎทองคำและอักษรย่อของเจ้าบ่าวและเจ้าสาว เป็นของขวัญให้เพื่อนเจ้าสาวทุกคน งานอภิเษกสมรสของเจ้าหญิงอลิซาเบธได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างมาก หลังมีประกาศการอภิเษกสมรส ห้องเสื้อของเซอร์นอร์แมนต้องปิดกระจกทุกบานเพื่อไม่ให้ช่างภาพแอบมาถ่ายรูป และยังว่าจ้างดีไซเนอร์อีกคนมาช่วยออกแบบลายปัก เพื่อให้ชุดเพื่อนเจ้าสาวใช้ผ้าน้อยที่สุด แต่ออกมาสวยงามมีมิติ เพื่อให้สมกับแนวคิดที่ถักทอจากความรุ่งเรืองของอดีต แต่ใส่ใจกับปัจจุบัน พิธีอภิเษกสมรสจัดขึ้นที่มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ โดยมีแขกผู้มีเกียรติจากราชวงศ์ทั่วยุโรป ประชาชนหลายพันคน มาร่วมชื่นชมบรรยากาศแห่งความสุข เป็นข่าวดังไปทั่วโลก มีการถ่ายทอดสดทางสถานีโทรทัศน์ บี บี ซี เพื่อให้ได้ติดตามชมอย่างใกล้ชิด เจ้าหญิงอลิส พระมารดาเจ้าชายฟิลิป ได้กลับบ้านเกิดในอังกฤษเป็นครั้งแรก เพื่อเข้าร่วมพิธีหมั้นและอภิเษกสมรส ระหว่างพระโอรสกับเจ้าหญิงอลิซาเบธ ว่าที่ราชินีแห่งอังกฤษ ทันทีที่เครื่องบินของพระองค์มาถึง สำนักข่าวอังกฤษฉายภาพพระองค์พร้อมคำบรรยาย ว่าเจ้าหญิงอลิสแห่งกรีซ พระมารดาของเรือเอกฟิลิปเมาท์แบตเทน อดีตเจ้าชายแห่งกรีซ ทรงพระราชดำเนินข้างพระนางแมรี่แห่งเทค พระอัยยิกาของเจ้าสาว ตามหลังพระเจ้าจอร์จที่หก และราชินีอลิซาเบธ ในงานอภิเษกสมรส หลังร่วมงานสำคัญของเจ้าชายฟิลิปพระโอรส เจ้าหญิงอลิสปฏิเสธที่จะใช้ชีวิตในพระราชวัง ทรงเสด็จกลับกรีซ บวชเป็นชี และขายเครื่องเพชรชุดสุดท้ายเพื่อตั้งสำนักคอนแวนต์ของตัวเอง พระองค์ใช้เวลาต่อมาเพื่อดูแลคนจนและเด็กกำพร้าในเอเธนส์ ซึ่งก่อนหน้านี้ในยุคปฏิวัติรัสเซีย เจ้าหญิงอลิสเคยเขียนจดหมายถึงรัฐบาลอังกฤษ เพื่อจะช่วยเหลือพระธิดาทั้งสี่ของซาร์นิโคลัสที่สอง แห่งราชวงศ์โรมานอฟ โดยรับมาอยู่ด้วยกัน แต่ได้รับการปฏิเสธจากรัฐบาลอังกฤษ พระมารดาเจ้าหญิงอลิส เป็นพี่สาวของซารีนาอเล็กซานดรา ราชินีแห่งรัสเซีย พิธีอภิเษกสมรสของเจ้าหญิงอลิซาเบธ และเรือเอกฟิลิปเมาท์แบตเทน ถือเป็นงานใหญ่ในความทรงจำ ที่สร้างสีสันและความหวังให้กับประชาชนในยุคหลังสงคราม และแน่นอนว่าผู้ที่ไม่ได้รับเชิญให้มาร่วมงาน ได้แก่พระเชษฐภคินีทั้งสามของเจ้าชายฟิลิป และสามีชาวเยอรมันของพวกเธอ รวมถึงดยุคแห่งวินเซอร์ อดีตกษัตริย์เอ็ดเวิร์ดที่แปด และพระมเหสีของพระองค์ วอริสซิมสัน ในเดือนกุมภาพันธ์ คริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง กษัตริย์จอร์จที่หกเสด็จสวรรคต เจ้าหญิงอลิซาเบธ รัชทายาทลำดับที่หนึ่ง เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่สอง ขณะพระชนมพรรษา ยี่สิบห้า พรรษา หลังเจ้าหญิงอลิซาเบธเสด็จขึ้นครองราชย์ เจ้าชายฟิลิปได้รับสถาปนาเป็นพระราชสวามี กฎหมายว่าด้วยการสืบสันตติวงศ์ของอังกฤษ เปิดโอกาสให้ทั้งพระโอรสและพระธิดา สามารถเสด็จขึ้นครองราชย์ได้ แต่สำหรับคู่สมรสของพระบรมวงศานุวงศ์ กำหนดไว้สำหรับผู้หญิงและผู้ชายต่างกัน หากพระบรมวงศานุวงศ์ที่เป็นผู้ชายแต่งงาน คู่สมรสจะได้รับฐานันดรศักดิ์ตำแหน่งเดียวกัน แต่หากพระบรมวงศานุวงศ์ที่เป็นผู้หญิงแต่งงาน คู่สมรสจะไม่ได้รับฐานันดรศักดิ์ใดๆ ในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด เจ้าชายฟิลิปได้รับพระราชทานฐานันดรศักดิ์ เป็นเจ้าชายแห่งสหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่ และไอร์แลนด์เหนือไวท์ฮอลล์ แต่ยังทรงไม่มีสิทธิ์ในราชบัลลังก์ ทั้งสองพระองค์มีโอรสธิดาร่วมกันสี่พระองค์ คือกษัตริย์ชาร์ลที่สาม เจ้าหญิงแอนพระราชกุมารี เจ้าชายแอนดรูว์ดยุคแห่งยอร์ก และเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดดยุคแห่งอดินบะระ เจ้าชายฟิลิปทำหน้าที่เคียงข้างราชินีอลิซาเบธในฐานะพระสวามีด้วยศักดิ์ศรีอย่างสง่างาม และไม่เคยปล่อยทิ้งพระหัตถ์ของราชินี ทรงเห็นว่าบทบาทอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ คือการทรงช่วยเหลือและสนับสนุนราชินี พระองค์มักพระราชดำเนินตามหลังราชินีอลิซาเบธในที่สาธารณะ เพื่อแสดงความนับถือต่อองค์พระประมุข ราชินีอลิซาเบธเคยตรัสถึงเจ้าชายฟิลิปพระสวามี ว่าเจ้าชายฟิลิปทรงเป็นผู้คอยชี้นำและให้กำลังใจพระองค์อยู่เสมอ เป็นดั่งขุมพลังที่แข็งแกร่ง ที่ช่วยให้พระองค์ยืนหยัดอยู่ได้ ทั้งสองพระองค์เป็นคู่รักราชวงศ์ที่ครองคู่กันนานที่สุด ในประวัติศาสตร์อังกฤษ เจ้าชายฟิลิปเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ เก้า เมษายน คริสต์ศักราชที่ สองพันยี่สิบเอ็ด สิริพระชนษา เก้าสิบเก้า พรรษา ราชินีอลิซาเบธที่สอง เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ แปด กันยายน คริสต์ศักราชที่ สองพันยี่สิบสอง สิริพระชนมพรรษา เก้าสิบหก พรรษา ครองสิริราชสมบัติ เจ็ดสิบ ปี เป็นกษัตริย์ที่ครองราชย์ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์อังกฤษ